ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ <coughs> อยู่กับผมจ๊อดรถไถซิ่งครับ วันนี้เรามาเข้าสวนมันหน่อยครับ วันนี้ สวัสดียามเย็นๆครับ เรามาถอนหญ้ามันนะครับ วันนี้ ทำเข้าสวนเข้าไร่นะครับ หลังจากไม่มีงานไถงานนาแล้วครับช่วงนี้ ก็งานมาเบาก็เข้าสวนนะครับ ทำความสะอาดครับ หลังจากเราพ่นฉีดยามันไปตั้งนานนะครับ ก็เราก็มาเดินถอนหญ้าออก ถอนหญ้าที่มันยิงไม่ตายนะครับ พวกลูกมันที่มัน นี่ครับ แต่นี้ครับที่เราไม่ต้องการให้มันขึ้นมันก็จะขึ้นมา ครับ มันงามมากครับปีนี้ครับ ไม่ว่าของใครครับ สวยงามหมดเลยครับ สุดยอดเลย ช่วงนี้ก็มีงานแล้วครับ เข้าสวน ปีนี้มันน่าจะงามดีนะครับ ปีนี้ ดูจากสถานการณ์ มาถอนหญ้าที่มันยิงไม่ตายครับเนี่ยหญ้า หญ้าตัวนี้ มันเหมือนถั่วดินนะครับ มัน ยาฆ่าหญ้าประเภทไหนก็ยิงมันไม่ตายนะครับ ถ้ามันได้ขึ้นมันต้นใหญ่แล้วมัน ใคร มีวิธี พี่น้อง Facebook ใครมีวิธีกำจัดหญ้าตัวนี้ได้นะเขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้ครับช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนี่ มันเป็นหญ้าเหมือนถั่วดิน ต้นมันคล้ายๆถั่วดิน ถ้าได้โตครั้งหนึ่งนี่ มันเราแทบสู้มันไม่ได้นะครับ สวยมากครับมันเป็นยังไง ที่ได้ครับ มันแค่สองสามเดือนครับสามเดือนมั้งสามสี่เดือนครับ ทำความสะอาดครับ เราจะลงระเบิดหัวครับอันนี้ลงปุ๋ยสูตรสิบห้าไปรอบหนึ่งแล้วนะครับนี่ ลงปุ๋ยสูตรสิบห้าไปรอบหนึ่งแล้วก็ รอฝนอีกที่หนึ่งแล้วก็มาลงระเบิดหัวนะครับ สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับ เราค่อยมาลงศูนย์ศูนย์หกศูนย์อีกรอบ นะครับสูงมากแล้วครับเนี่ย ท่วมหัวแล้วครับ มันราวสามเดือนหรือสี่เดือนนี่ รู้สึกว่าจะเริ่ม เริ่มสูงกว่าคนแล้ว นะครับนี่ก็อีกอีกผัก พืชอีกอย่างนึงครับที่ชอบมากคือกับมันครับ ต้นกระเจี๊ยบครับนี่ มีสวนใครมีบ้างครับสวนกระเจี๊ยบแบบนี้ครับเนี่ยต้นกระเจี๊ยบเนี่ย นี่ครับทุกพื้นที่ต้องมีนะไอ้ต้นอย่างเงี้ย ผมบอกไว้เลยครับ อันนี้ถ้าเราเผลอแป๊บหนึ่งไม่ได้ครับโดยเฉพาะเราลองพื้นหนาๆครับ แป๊บเดียวขึ้นครับ ต้นกระเจี๊ยบ อยู่ว่างๆก็มาดูสวนอะไรครับ นี่ครับ นี่กระเจี๊ยบทั้งนั้นนะครับนี่ หญ้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะต้นกระเจี๊ยบเยอะมาก เขาเรียกอย่างหนึ่งคือชาวบ้านเขาเรียกต้นปอ เปลือกมันเราสามารถเอาไปทำเชือกได้ครับ ต้นปอนี้ สามารถปอกไปทำ ไปทำเชือกได้ครับแทนเชือกได้ เหนียวมากเลย แต่ก่อนเขาปลูกขายนะครับนี่สมัยแต่ก่อนครับ พี่ตายายผมเล่าให้ฟังว่าพ่อแม่ผมเล่าให้ฟังว่าเคยปลูก เคยปลูกขายครับต้นตะเจี๊ยบเนี่ย แต่ทุกวันนี้บอกเลยครับระบาดหนักมากครับในสวนมัน แต่มันก็ ไม่อันตรายเท่าหญ้า นกตีนหญ้าปากโคกครับหญ้าปากโคกนี่สุดยอดเลยครับ ลายหญ้าครับ อันนี้มันพันแปดหนึ่งนะครับนี่ พันก้านแดงครับแปดหนึ่ง แต่ก่อนปลูกแปดเก้านะครับมันเป็นโรคนะครับมันไม่สู้ไม่ทนโรคนะครับ โดยผ่านมากันปลูกแปดเก้าแปดแปดแปดหนึ่งครับแปดเก้าพากันฟันทิ้งหมดครับ ครับ มันพันนี้เป็นมันที่เปราะบางนะครับหัวมันเวลาเรามาขูดเนี่ยมันจะขาดนะครับ หลุดออกจากหัวมันออกจากหัวไอ้กอมันเลยครับ แล้วเก็บยาก สุดยอดแล้วครับมันเป็นนี้ครับ จะได้ระดับหนึ่งครับ ไว้แต่ต้นก็ไม่รู้ครับนี่ หัวไม่หัวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ติดป่ายางครับนี่ ยางนี่ก็ปลูกมาเขตแดนผมเกินไปแล้วนี่ ที่ไหนมีบ้างครับไอ้แบบว่าปลูกยางมา มาติดเขตแดนอย่างเงี้ยมีไหมครับ นะครับ แบบนี้มันผมก็จะเหลืออะไรครับ ดูครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับดูครับ ห่างมันเม็ดหนึ่งครับจากเขตแดนมาหาสวนผมนะครับ คนเห็นก็ได้ครับ ลอง เอฟ ซี ใส่มันปลูกมันยี่ห้ออะไรครับนี่ ส่วนผมแปดหนึ่งนะครับ ไถรอบเดียวนะครับนี่ ไถนี่ก็ไถเมื่อวานวันนี้เราก็ขึ้นร่องเลยครับ คือไม่ไม่อยู่นานนะครับ ไถแล้วขึ้นร่องเลย แต่ส่วนมากถ้าไถขึ้นร่องเลยมันมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ มันที่เราถอนมาแล้วที่เป็นโกมันนะครับ มันจะไม่ตายนะครับ ที่มันเป็นไอตัวมันมันไม่ตายแล้วมันก็จะเกิดมาพร้อมกับไอที่เราเสียบลงไปอ่ะ ผมบอกตรงครับเยอะมากครับ นี่ครับแปดเก้าครับนี่มีปนนะครับนี่ เนี่ยพันแปดเก้าครับเนี่ย มันจะใบงงๆเนี่ยเนี่ยเลยต้อง เศษต้องเอาแปดเก้าทิ้งก็เป็นแบบนี้แหละครับนี่ มันจะเป็นอย่างนี้แหละอันนี้มันปนมาครับนี่สามสี่ต้น แต่แปดหนึ่งไม่เป็นอะไรนะครับนี่ พันธุ์ก้านแดง เนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับหญ้าก็มีบ้างครับเล็กน้อยครับ มันสวยครับปีนี้ครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ พอมีเวลาออกไปไหนครับตั้งแต่ไม่มีงานไถก็เราก็นอนอยู่บ้านนะ พักผ่อนนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีเวลาออกไปไหนนะครับอยู่บ้านนะครับช่วงนี้โควิดด้วยก็ไม่อยากออกไปไหน ไม่มีงานเราก็พักครับ อันนี้เราก็ ไม่มีงานอะไรจะทำครับอยู่บ้านเริ่มเบื่อแล้วก็มา สวนมาไร่ครับ ปีนี้น่าจะมีต้นมันเยอะนะครับแปดหนึ่งครับ เอฟ ซี คนไหน อยากอยากซื้อต้นมันนะครับ เม้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไว้ให้ครับ น่าจะได้ถอนอีกประมาณห้าหกเดือนนะครับ พันแปดหนึ่งครับ ต้นมันพันนี้คนต้องการเยอะมากครับตอนนี้ ถ้าเขาเริ่มโละแปดเก้าออกแล้วครับมันนี้ก็ ต้นมันก็จะมีราคานะ ครับมันจะงอกแบบนี้แหละครับ มันจะขึ้นแบบเราไม่ได้ให้เราไม่ได้ปลูกนะครับนี่นี่ครับคือข้อเสียของการที่เรา ไม่ได้พักดินนะครับ คือผมไม่มีเวลาเลยรีบปลูก โซนนี้ครับแต่โซนอื่นไม่ใช่อย่างนี้นะ เป็นเฉพาะโซนนี้โซนเดียวครับดูครับ มันจะขึ้นแบบเนี่ยเยอะมากครับดู เนี่ยไม่ใช่มันที่เราเสียบนะครับนี่มันเป็นมันที่ ที่มันงอกเองอะดู สวยเลยนะที่สำคัญครับ นี่ครับเราไม่ได้พักดินครับเป็นอย่างนี้แล้ว นะครับ สวยด้วยนะ ติดปลายยางต้นก็จะรีบๆหน่อยนะครับ ว่าปลูกยางมาติดมากติดเรามากเลยครับ ที่อื่นเป็นยังไงไหมครับ นี่ขนาดยางแค่อายุไม่กี่ปีนะครับนี่ คุมมาหาสวนผมแล้ว ทำความสะอาดครับ ไม่แคบ นี่ก็เดี๋ยวก็ได้มาลองมาใส่ปุ๋ยนะครับนี่ ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงนะ ทำตามผมนะครับสุดยอดเลยครับสูตรสิทธิ์รองพื้นขี้ไก่ไออัดเม็ดก่อนครับ ก่อนปลูกแล้วก็ พอมันประมาณสองเดือนหรือเกือบสามเดือนมันมาใส่เกือบสองเดือนแหละ เรามาใส่สิบห้าสิบห้านะครับ แล้วพอมันอายุประมาณเกือบสี่เดือนระเบิดหัวแล้วครับนี่หัวก็ใหญ่ครับ เนี่ยสภาพ ก็สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากมายครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง จ๊อดรถไถซิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ ก็ยังไงก็จะพยายามหาคลิป ทำคลิปดีๆลงให้พี่น้องชาว YouTube เอฟ ซี ทุกคนได้ดูครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับ ชมครับผมสวัสดีครับผม